ความเจริญในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ใต้ร่มพระโพธิญาณกำลังนำเสนอ เรื่องทุกขสมุทัยสัจ คือความจริงคือเหตุเกิดแห่งทุกข์ โดยทรงเน้นไปที่เกิดและที่ตั้งอยู่ของตัณหา ทั้งสามประการ คือกามตัณหาจิตที่เหนียวนึกตรึกนึกถึงสิ่งที่ตนใคร่ด้วยอำนาจของความใคร่ ก็ให้เกิดจิตดิ้นรนทะเยอทะยานอยากได้ ครอบครองเป็นเจ้าเข้าเจ้าของสิ่งเหล่านั้น และเพราะว่าตัณหาคือความ ต้องการจะเป็นหรือจิตดิ้นรนทะเยอทะยานอยากได้จะเป็นในฐานะต่างๆ ตลอดถึงการบังเกิดในภพชาติที่ประณีต และวิภวตัณหาก็เป็นอาการของโทสะกับโมหะ คือจิตมันดิ้นหนี ไม่ต้องการได้ไม่ต้องการมีไม่ต้องการเป็นในสิ่งนั้นๆหรือฐานะนั้นๆซึ่งเมื่อเรามองดูแล้วก็จะเห็นว่ามันก็คือปรารถนาอย่างอื่น เหมือนกับไม่ต้องการสิ่งนี้ก็คือต้องการสิ่งอื่นไม่ต้องการไปทางนี้ก็คือต้องการไปทางอื่น ไม่ต้องการเป็นอย่างนี้ก็คือต้องการเป็นอย่างอื่น เพราะอาการของกิเลสเนี่ยถ้าเรามองดูให้ดี มันจะสะท้อนสภาพจิตสองด้าน คือด้านรับกับด้านปฏิเสธ เช่นในกรณีของกามตัณหาก็เป็นด้านรับ หมายความว่าถ้าได้อย่างนั้นก็พอใจถ้าได้ตรงกันข้ามกับสิ่งนั้นก็ไม่พอใจ เพราะว่าตัณหาก็เหมือนกัน ก็มีลักษณะเป็นด้านรับคือด้านคว้าเข้ามาหา ต้องการที่จะเป็นในฐานะนั้นๆถ้าเป็นก็จะพอใจถ้าไม่ได้เป็นก็จะไม่พอใจ แต่วิภวตัณหาเป็นด้านปฏิเสธซึ่งก็หมายความว่าปรารถนาด้านตรงกันข้าม ก็ยังอยู่ในแวดวงของตัณหาอยู่นั่นเอง ในสติมหาสติปัฏฐานสูตรนั้นทรงขยายพิสดาร เป็นการสอนในแนวของการเจริญสติ และคือให้สติระลึกรู้ทัน ต่อสภาพจิตที่มันเปลี่ยนแปลงไป ตามความเป็นจริง เพราะตัณหานั้นเป็นพวกที่มีโทษ มันจะต้องมีความชัดเจนว่าสิ่งนี้มีโทษ แล้วก็เพียรพยายามบรรเทาลดละไป คือสติเราจริงๆต้องแหลมคมจริงๆนะคือจะระลึกได้ทันอย่างนั้น ตามปกติแล้วเราก็ระลึกไม่ทันหรอกมันรวดเดียวมันไปหายไปแล้ว แต่เมื่อมองถึงขณะการเกิดดับเนี่ยมันเยอะ พระองค์ก็ทรงเรียงลำดับมาตั้งแต่อายตนะภายในอายตนะภายนอก หกทั้งหกเนี่ยอย่างละหกแล้วก็วิญญาณหก แล้วก็สัมผัสหก มาถึงเวทนาหกสัญญาหก ก็มาถึงสัญเจตนา สัญเจตนาก็คือจิตที่เหนียวนึกตึกนึกถึงสิ่งที่เราจำไว้ ด้วยอำนาจของกามตัณหาภวตัณหาหรือวิภวตัณหา หมายความมันก็นำมาเหนียวนึกตึกนึกเองสิ่งเหล่านี้มันมีข้อมูลอยู่ภายในใจเราแล้ว แล้วก็เหนียวนึกเพื่อเพื่อได้เพื่อมีเพื่อเป็นในส่วนที่เราชอบ แล้วก็เหนียวนึกตึกนึกมา ในรูปที่ไม่ต้องการได้ไม่ต้องการมีไม่ต้องการเป็นในสิ่งที่เราไม่ชอบ เพราะในสิ่งสิ่งเหล่านั้นนะอาจจะเป็นเรื่องที่เราประสบมาแล้วในอดีตก็ได้ และเรื่องที่ที่ปรุงคิดคิดปรุงหรือสร้างจินตนาการเอาต่อไปในอนาคตก็ได้ หรือว่าเหนียวนึก มาผสมโยงใยกันในขณะสัมผัสอารมณ์ในปัจจุบันก็ได้ แต่เป็นอาการของจิตที่มันเป็นไปเร็ว ที่ทรงใช้คำว่าลาหุโสวัตติขโนขณะมันเร็ว วันสติไม่แหลมคมจริงๆ ก็ระลึกไม่ทันน่ะคล้ายๆกับเราเรียนอภิธรรมเนี่ย นับจิตเป็นขณะขณะขณะก็ทียิบน่ะ คือท่องเป็นบทอาขยานมาเนี่ยมันก็ได้แต่ว่าถ้าจะให้เราจำได้จริงๆเนี่ย เราเรารู้รู้ทันจริงๆเนี่ยเราต้องฝึกสติเยอะ เพราะธรรมะกลุ่มนี้จึง อยู่ในพวกองค์มรรคทั้งสามประการ คือสัมมาวายามะสัมมาสติแล้วก็สัมมาสมาธิ จะต้องทำงานเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ตัวสติจะต้องเป็นตัวหลักเป็นตัวระลึกตัวความเพียรจะเป็นตัวพลังที่ขับเคลื่อนไป และในขณะเดียวกันจิตก็ต้องนิ่ง ไปโดยลำดับคือเป็นสมาธิไปโดยลำดับ ก็ที่จริงก็เป็นอาการของ ศีลสมาธิปัญญา ในระดับของการเจริญสติ คือศีลเองก็จะเป็นฐานปัญญาเองก็จะเป็นเครื่องมือในการตัดสินวินิจฉัย ที่ทรงใช้ธรรมะในตอนต้นที่ทรงแสดงในมหาสติปัฏฐานสูตร ทรงแสดงธรรมะหลักอยู่สามข้อ คืออาตาปีสัมปชาโนสติมา อาตาปีแปลว่าความเพียรพยายามที่เป็นไปทั้งทางกายทางจิตแล้วก็มีกำลังมากพอ สามารถแผดเผาทำลายกิเลสประเภทต่างๆได้ อย่างน้อยที่สุดประเภทเกียจคร้านแบบตรงๆอ้างหนาวนักร้อนนักหิวนักกระหายนัก เย็นแล้วเช้าอยู่ปวดหัวปวดท้องไม่มีเวลารถติดอะไรต่ออะไรเนี่ยมัน อ้างตรงๆมากไปหน่อย แต่บางครั้งบางคราวเนี่ย มันก็อ้างจนจนจับได้ยาก แต่ว่าลองดูซิว่า ไอ้คุณธรรมความดีที่ควรจะมีเนี่ยมันเสื่อมไปไหม หรือว่า ความดีที่ยังไม่เกิดมันเกิดขึ้นได้หรือเปล่า ถ้าหากว่าคุณธรรมความดีที่มีอยู่แล้วมันเสื่อมไปหรือว่าความดีที่ยังไม่เกิดเกิดไม่ได้ แสดงว่าก็คงเป็นอาการของความเกียจคร้านอยู่นั่นเอง เพราะการระลึกตรงนี้สติก็ต้องแหลมต้องแหลมคมมากต้องชัดเจน จึงทรงใช้คำว่าสติมาคือหมายความว่าเราก็มีสติประคองจิตคือดูจิตระลึกรู้ดูจิตอยู่ตลอด แล้วก็วินิจฉัยตัดสินไปตามสมควรแก่กรณี ไอ้สันเจตนาเนี่ยไม่ได้หมายถึงดีหรือไม่ดีนะฮะคือคือเป็นสิ่งที่เรา ไปเหนียวนึกตึกนึกข่าว มันอาจจะนึกในทางดีก็ได้ทางไม่ดีก็ได้ก็แล้วแต่ วุฒิภาวะของเราในการมองสิ่งเหล่านั้น เพราะว่าพอมาถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ว่าสิ่งนั้นเป็นอะไร แต่อยู่ที่เรามองอย่างไง ให้เราสังเกตถึงว่าอารมณ์ของกรรมฐานทั้งหลายที่พระเจ้าทรงสั่งสอนไว้เนี่ย คืออารมณ์เดียวกันเดียวกันนั่นเองแต่ว่า คนคนคิดไม่เหมือนกัน อารมณ์บางอย่างคนบางคนคิดแล้วก็เกิดกิเลสก็ได้ แต่เรื่องบางเรื่องเนี่ยคนไปคิดแล้วบรรเทากิเลสก็ได้ เราจึงพบเห็น ความเปลี่ยนแปลงของจิต หรือความผิดปกติของจิต ที่ปรากฏ ออกมาเป็นรูปพฤติกรรมต่างๆของบุคคลเนี่ย จะว่าคนบางคน อาจจะมองศพเป็นสาวไป มีปัญหา จนถึงกับบางครั้งบางคราวเนี่ยเราก็รู้ข่าวถึงการชำเราศพอะไรต่อะไรต่างๆเรื่องเหล่านี้ที่จริงก็ปรากฏในพระคัมภีร์นะฮะในพระวินัยปิฎกนี่จะมีเยอะ ก็แสดงเห็นว่าแต่รูปอย่างนั้นน่ะมันที่จริงมันควรเป็นที่ตั้งของความคลายกำหนัดคลายความขัดเคืองคลายความลุ่มหลงภายในจิต แต่สติสัมปชัญญะมันไม่แข็งพอไม่มีกำลังมากพอที่จะคิดมันก็ถูกราคะตัณหาครอบงำจิต ก็ทำให้มีพฤติกรรมเบี่ยงเบนออกไป และอาการเหล่านี้ถ้าพูดถึงอาการทางแพทย์เนี่ยเขาเรียกว่า พวก พวกกามวิถาน นะคือจิตมันผิดปกติออกมากเกินไป แต่ควบคุมตัวเองไม่ได้ แต่ในขณะเดียวกันนี่ก็มีตัวอย่างเรื่องราวบุคคลเป็นอันมาก ในสมัยพุทธกาลหรือแม้แต่ในสมัยปัจจุบันเพียงแต่ว่าไม่นำมาพูดกันเท่านั้นเอง คือบางท่านสามารถจะมองภาพที่ชาวโลกเขากำหนดว่าสวยงามน่าใคร่น่าปรารถนาน่าพอใจ เป็นที่ต้องการปรารถนาของบุคคลทั้งหลาย แต่ท่านมองเห็นเป็นความปฏิกูลน่าเกลียดแล้วก็เกิดเบื่อหน่ายคลายกำหนัดจนบรรลุมรรคผลไปได้ ในอรรถกถาธรรมบทท่านเล่าถึงพระเถระรูปหนึ่งชื่อพระสุนทรสมุทร ก็ท่านเป็นลูกเศรษฐีที่มีทรัพย์สมบัติมากเกิดศรัทธาเลื่อมใสในพุทธศาสนาต้องการจะบวชพ่อแม่ก็ไม่ยอมให้บวชท่านก็ประท้วงโดยการอดอาหาร เพื่อนๆก็กลัวว่าสุนทรสมุทรจะตายซะก่อน อ้อนวอนคุณพ่อแม่เขาบอกว่าอนุญาตให้เขาบวชก่อนเถอะแล้ววันหลังเนี่ยเขาไปเจอความยุ่งยากลำบากในการปฏิบัติพรหมจรรย์ก็จะสึกมาเอง ถ้าไม่สึกมันก็ต้องหาวิธีเอาแต่ตอนนี้อย่าไปขัดขืนอะไร ถ้าเขาตายมันก็เป็นการสูญเสียอย่างน่าเสียดาย ในสุดก็ปล่อยให้บวช แต่แม่ก็ไม่ยอมนะฮะคือไปจ้างผู้หญิงสวยๆที่ตามล่อลวงด้วยวิธีการต่างๆยั่วยวน ก็บอกว่าใครสามารถทำประสบความสำเร็จคือดึงลูกชายสึกออกมาได้เนี่ย แกจะตกแต่งให้เป็นสะใภ้ของสกุล แล้วก็มีฐานะมั่งคั่งร่ำรวย ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งซึ่ง ว่ากันว่าเป็นรูปมีรูปร่างสวยงามมาก ก็มีวิธีการฉลาดคือไปตีสนิทแบบทายิกาที่มีศรัทธาในพระศาสนา ไม่แสดงรูปยั่วยวนในลักษณะที่ตรงๆนะฮะ แต่ว่าแสดงถึงความเคารพนับถือศรัทธา ต่อพระสุนทรสมุทร จนท่านวางใจนะ มันก็อยู่ไกลบ้านไกลเมืองออกไปการบิณฑบาตมันก็ลำบาก ผู้หญิงคนนี้จนถึงจุดหนึ่งพอคุ้นเคยพอสมควรก็นิมนต์มารับอาหารประจำแล้วก็ถวายภัตตาหารให้ฉันที่บ้านนั่นแหละ แล้วก็สร้างสถานการณ์ให้ท่านต้องเปลี่ยนที่ฉันขึ้นไปเรื่อยๆจนไปอยู่บนปราสาทชั้นที่เจ็ด ก็เธอไม่ทำอะไรนะฮะแต่ว่าแสดงอาการยั่วยวนด้วยมารยา มารยาของผู้หญิง ท่านก็บันทึกไว้นะฮะถึงสี่สิบแปดลักษณะด้วยกัน พระเถระก็เห็นท่าไม่ดี แต่ว่าสายที่ศรัทธาท่านหนักแน่นมั่นคงอยู่ ท่านก็เริ่มมองตามหลักที่พระเจ้าทรงสั่งสอน แล้วเกิดเป็นเห็นเป็นความปฏิกูลจะยั่วยวนยังไงก็ตามนะฮะท่านมองผ่านสิ่งเหล่านั้นไป จนถึงจุดหนึ่งผู้หญิงก็แสดงยั่วยวนเต็มที่แต่แต่ไม่ได้ปลุกปล้ำอะไรนะฮะคือหมายความก็ยั่วยวนเฉยๆ พระพุทธเจ้าทรงรู้ด้วยพยานก็รับสั่งแก่พระอานนท์ว่าสุนทรสมุทรกำลังทำสงครามใหญ่ พระอานนท์ท่านเข้าใจนะก็กราบทูลถามว่าใครจะชนะพระเจ้ารับสั่งว่าสุนทรสมุทรจะชนะ และในสุดก็ท่านพิจารณาโดย ก็เรียกว่ากายคตาสตินะครับคือสติที่เป็นไปในกายแล้วก็มองเห็นความปฏิกูลน่าเกลียด ของสังขารร่างกายทั้งหลายเจริญวิปัสสนาบรรลุมรรคผลเป็นพระอรหันต์ แล้วก็ เลื่อนลอยมาจาก หน้าต่างทั้งช่องหน้าต่างมาเฝ้าพระพุทธเจ้าที่พระเชตวัน นี่คือแสดงให้เห็นว่า ปัญหาสำคัญมันอยู่ที่การมอง แต่แนวสัญเจตนาเนี่ยคือมันอยู่ที่การเหนียวนึกเอา แล้วก็นำมาปรุงคิดคิดปรุงเอา เรื่องนั้นเราอาจจะเคยมองสวยงามมาก่อนก็ได้ แต่พอคิดใหม่มีหลักความคิดมีโยนิโสมนสิการในการคิดเพิ่มขึ้นเนี่ย ก็อาจจะเห็นเป็นความปฏิกูลน่าเกลียดไม่สวยไม่งามได้ แต่ขณะเดียวกันถ้าหากว่าพื้นฐานวุฒิภาวะในด้านจิตใจไม่เข้มแข็งพอ มันก็อาจจะไปปรุงคิดคิดปรุงจนสิ่งนั้นสวยงามแล้วกลายเป็นความสิเนหาเป็นอาลัยเป็นเยื่อใย จิตใจก็ไม่สงบก็ได้ ตัวอย่างของบุคคลในสมัยพุทธกาลนี้มีทั้งนั้นเนี่ยแนวแนวที่ทรงแสดงไว้ บางทีเป็นราชกุมารลิชวีทิ้งสละทรัพย์สมบัติออกมาบวช แล้วก็อยู่ในป่าเจริญกรรมฐานอยู่ในป่า ทนหนาวทนร้อน กันอยู่ในป่าเนี่ย เมื่อได้ยินเสียงการเฉลิมฉลองภายในบ้านเมือง จิตใจท่านก็ย้อนก็สู่อดีต แล้วก็ปรุงแต่งไปด้วยอารมณ์ต่างๆ ก็จิตใจก็ถูกโยกไปเยอะ แต่ในที่สุดก็ได้สติ มาเตือนจิตตัวเองแล้วก็เอาชนะใจตัวเองได้ ปัญหาสำคัญตรงนี้ก็อยู่ที่ว่า ตัวสัญเจตนา คือความจงใจคิดเหนียวนึกมาคิดเนี่ย ในแง่ความจริงแล้วมันเป็นอาหารอย่างหนึ่ง ก็เรียกว่ามโนสัญเจตนาหาร เป็นอาหารทางใจนะฮะที่ ให้ความสุขใจบันเทิงใจแช่มชื่นเบิกบานก็แล้วแต่จะคิดเอา หรือจะคิดแต่มันเกิดปีติปราโมทย์เป็นธรรมะขึ้นมาก็ได้เกิดได้ กิเลสตัณหาราคะก็ได้ มันก็สำคัญว่าเราคิดยังไง ทีนี้จากจุดของ สัญเจตนาเนี่ย ก็จะทรงแสดงไปทุกตอนคือผ่านกระบวนการของอายตนะภายในอายตนะภายนอก เช่นทรงแสดงในข้อของ ของกลิ่นนะฮะของกลิ่นที่หอมหวานที่ใจไปกำหนดว่าน่าใคร่น่าปรารถนาน่าพอใจก็รับสั่งว่า ความคิดถึงกลิ่น เป็นที่รักใคร่เป็นที่พอใจในโลกตัณหานั้นเมื่อจะเกิดขึ้นก็ย่อมเกิดขึ้น ที่ความคิดถึงกลิ่นนั้น เมื่อจะตั้งอยู่ก็ย่อมตั้งอยู่ที่ความคิดถึงกลิ่นนั้น ความคิดถึงรสเป็นต้นก็มีลักษณะอย่างเดียวกันก็คิดมาเรื่อยนะฮะ หมายความว่าอายตนะภายในคือตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยคิดถึงอายตนะภายนอกโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือใจตรงนี้เป็นเรื่องใจโดยเฉพาะ แต่นั้นจากจุดนี้เราจะเห็นว่า งานหลักของใจก็คือการรับอารมณ์ที่ผ่านมาทางประสาทสัมผัสก็กลายเป็นอายตนะภายใน ที่รับรู้อายตนะภายนอกคือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะแล้วก็ธรรมอารมณ์ แล้วกลายเป็นวิญญาณกลายเป็นสัมผัสกลายเป็นเวทนา จนถึงมาเป็นพวก สัญญาสัญเจตนา ก็สรุปว่าเป็นเรื่องข้างนอกเท่านั้นเนี่ยเป็นเรื่องรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมอารมณ์ทั้งนั้น ทีนี้ในการต่อไปเนี่ย มันก็เกิดซ้ำซ้อนในตัวตัณหานั่นเอง ข้อนี้ท่านท่านควรจะสังเกตได้นะเช่นสมมติว่าเรากินอาหารเนี่ยเราติดใจในรสอาหารตรงนั้น แต่กินไปแล้วแต่จริงมันก็ผ่านไปแล้ว ต่อมาไม่กี่วันนะเกิดอยากรับประทานอาหารนั้นอีก ทีนี้ในกระบวนการตรงนี้เราจะเห็นว่ามันมีเวทนามันมีผัสสะมันมีเวทนามันมีตัณหามันมีอุปาทานมันก็ยึด ยึดจนบางคนเนี่ยถ้าขาดอาหารชนิดนั้นเนี่ยกินข้าวไม่ได้ มันก็กลายเป็นอาหารที่เรากินทุกมื้อตลอดไป แต่ถามมาจากอะไรที่จริงมัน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 เป็นกระบวนการของอายตนะผัสสะเวทนาแล้วก็ตัณหาอุปาทานไปยึดติดขึ้นมา ที่ท่านเล่าไว้ในอรรถกถาธรรมบทถึง คนคนหนึ่งชื่อนายโคคาตคงไม่ใช่ชื่อจริงนะฮะโคคาตก็แปลว่าผู้ฆ่าโค คือแกฆ่าโคแล้วก็ติดในรสชาติของเนื้อโครับประทานในมื้อใดก็ตามถ้าขาดเนื้อโคแล้วเนี่ยก็จะไม่กินนะ เพราะภรรยาก็ต้องปรุงอาหารที่เป็นเนื้อโคให้กินทุกวัน ต่อมาวันหนึ่งเนื้อที่เก็บเอาไว้นี่เพื่อนมาขอซื้อไปเพราะว่ามีแขกที่บ้าน ก็ทำให้ภรรยาไม่สามารถจะปรุงอาหารที่เป็นเนื้อโคได้เพราะว่าเนื้อมันหมดคือขายหมด พอนั่งเริ่มมารับจะรับประทานอาหารก็เห็นว่าไม่มีเนื้อเนื้อโคก็สอบถาม ภรรยาก็เล่าให้ฟัง ก็ไม่ถึงกับโกรธภรรยาหรอกครับแต่ว่าก็แสดงอาการที่หฤโหดมาก แกก็ถือมีดเข้าไปที่หลังบ้านนะไปเข้าไปในคอกโคไปดึงลิ้นโคออกมา แล้วก็ตัดมาถึงก็โยนให้ภรรยาให้ไปปรุงอาหารที่เป็นเนื้อโคมา พอแกเอาลิ้นโคที่ปรุงเสร็จแล้วมาวางบนลิ้นแกเนี่ยลิ้นแกก็ขาด เป็นวิบากกรรมที่ชัดเจนแล้วก็รวดรวดเร็วรุนแรงมาก แต่ว่าอย่าลืมนะฮะที่จริงมันก็กรรมสะสมเพราะแกทำอย่างนี้มานาน ร้องโหยหวนเหมือนกับโคถูกเชือดอยู่ตั้งเจ็ดวัน เสียงบางขณะได้ยินเข้ามาถึงวัดพระเชตวันที่พระเจ้าประทับอยู่ แล้วก็แสดงให้เห็นถึงว่า ตัณหามันซ้ำซากอยู่ที่รสตัณหาคือตัณหาในรสเนี่ย ในรสต้องเป็นเนื้อโคต้องปรุงด้วยโค ในแง่ของความเป็นจริงถ้าเราใช้เหตุผลใช้สติปัญญาเราก็จะเห็นว่ามันไม่มีความจำเป็นอะไรเลย อาหารเนี่ย มันเป็นยาปนมัตตังคืออย่างอัตภาพไปเป็นไปได้แต่นั้นเอง อะไรก็ได้ก็สำเร็จประโยชน์ด้วยกัน เพราะถ้าเรามองลึกซึ้งลงไปสมมติว่าคนเนี้ยต้องกินอาหารด้วยเนื้อสัตว์ ถ้าไม่กินอาหารด้วยเนื้อสัตว์เนี่ยจะอยู่ไม่ได้ไม่อยู่ท้องไม่อยู่ไส้อะไรก็ว่าไปแล้วคนอื่นล่ะ คนที่ไม่กินเนื้อสัตว์ทำไมก็อยู่ได้ล่ะ นั่นก็แสดงให้เห็นถึงกระบวนการของอายตนะผัสสะเวทนาตัณหาอุปาทานแล้วกลายเป็นภพขึ้นภายในจิตคือรู้สึกว่าต้องได้ต้องมีต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ พวกนี้เมื่อเกิดซ้ำซากขึ้นในตัวตัณหา ตัณหาในอะไรล่ะก็ตัณหาในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในเย็นร้อนอ่อนแข็งแล้วก็ในอารมณ์นั่นเอง มันเกิดซ้อนขึ้นมาในตรงนั้น ตัวอย่างที่เราติดนะพวกเสพติดทั้งหลายเนี่ยเห็นชัดเจนนะฮะ หรือแม้แต่การดูการเล่นการติดละเมงละครการดูไอ้ข่าวคราวต่างๆนี่มันติดอ่ะ คล้ายๆวันไหนที่ไม่ได้ดูละครเรื่องนั้นแล้วมันนอนไม่ค่อยหลับ ตอนท้องนี้ เราก็กลายเป็นเรื่องของตัณหาซ้ำซ้ำซ้ำซากอยู่ในเรื่องเดียวกัน ดังนั้นก็ทรงสอนให้ดูว่าตรงเนี้ย ถ้าเราไม่ไปไปให้ความสำคัญมัน คือสักแต่ว่ารสสักแต่ว่ารูปสักแต่ว่าเสียงสักแต่ว่ากลิ่นสักแต่ว่ารสสักแต่ว่าสัมผัส สักแต่ว่าอารมณ์ ก็ไม่ปรุงคิดคิดปรุงให้เกิดความยินดียินร้ายอะไรมากเกินไปเนี่ยตัณหามัน แม้จะเกิดเนี่ยก็สามารถบรรเทาได้ยับยั้งได้ สำเร็จประโยชน์ได้อย่างเนี้ยอย่างการฝึกตัวเองสมมติว่ารับประทานอาหารในแต่ละมื้อเนี่ยอาหารมันก็ไม่เหมือนกัน แต่ทำยังไงว่าอยู่ให้ได้ด้วยอาหารอย่างนั้นน่ะ ดีบ้างไม่ดีบ้างอย่างการฝึกปรือพระภิกษุของพระพุทธเจ้าที่ทรงสอนเนี่ย เราเห็นว่าก็ทรงสอนเพื่อไม่ให้เกิดตัณหาซ้ำซากคือไม่ได้ให้บริโภคปัจจัยสี่ด้วยอำนาจของตัณหา แต่ว่าในขณะเดียวกันเราก็ต้องต้องบริโภคปัจจัยสี่นั่นแหละ แต่ว่าทำยังไงอย่าให้เป็นทาสของตัณหามากเกินไปเพราะว่า ถ้าไม่อย่างนั้นเราก็ลำบาก เพราะว่า ชีวิตของเรามันแขวนอยู่ กับศรัทธาของชาวบ้านหรือแม้แต่ชาวบ้านเองนะฮะมันก็มีปัญหาในด้านเศรษฐกิจ ในด้านการเงินการทองที่จะซื้อหามาตอบสนองความต้องการของตนเสมอไปนี่มันไม่ใช่เรื่องทำได้ง่าย คนที่มีฐานะทางเศรษฐกิจไม่ค่อยดีบางทีอาจจะอยากกินอะไรอยู่ตั้งหลายๆปีนะจึงได้กิน เพราะอะไรเพราะอำนาจในการซื้อนี่มีไม่พอ ถ้าเรารู้โทษของตัณหาคือไม่ถึงกับละตัณหาไปหมดนะฮะ แต่ไม่เอามาปรุงคิดคิดปรุงมากเกินไป สัมผัสกับ อารมณ์ทั้งหลายที่เราสัมผัสเอง ก็ถือว่าสำเร็จประโยชน์ก็ใช้ได้ รูปจะสวยไม่สวยเสียงจะไพเราะไม่ไพเราะกลิ่นจะหอมไม่หอมรสอร่อยจะหรือไม่อร่อย สัมผัสน่าจับต้องหรือไม่น่าจับต้องอารมณ์น่านึกเดี่ยวนึกสึกนึกหรือไม่เนี่ย มันก็สำเร็จประโยชน์ก็ถือว่าใช้ได้ แต่แน่นอนการปฏิบัติอย่างนี้จะเห็นอย่างนี้นี่พลังของสติสัมปชัญญะความเพียรเนี่ยจะต้องมีมากพอ ถ้าไม่อย่างนั้นก็ถูกตัณหามันเสื่องใสผลักไสจนสูญเสียการทรงตัวอย่างที่เรามีข่าวคราวให้ได้พบได้เห็นว่าบางเรื่องเนี่ยคนไม่น่าหรอก สละชีวิตของตัวเองเพียงเพื่อได้ครอบครองสิ่งใดสิ่งหนึ่งซึ่งราคาค่างวดก็ไม่ได้มากอะไร แต่ก็เสี่ยงภัยเสี่ยงชีวิตเพื่อครอบครองสิ่งเหล่านั้น นั้นก็แสดงให้เห็นนะว่า ตัณหามันเกิดขึ้นซ้ำซากในจุดเดียวกัน ถึงจุดหนึ่งก็ไปควบคุมไว้ไม่ได้ ท่านฟังทั้งหลาย ใต้ร่มพระโพธิญาณในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี